จะพูดในเชิงความเป็นมนุษย์นะครับคือตอนโฟคิงมันก็เป็นแค่เด็กพอเป็นเด็กทำความผิดติดคุกก็เป็นวัยหนุ่มครับปกติครับทางวงการชาวแก๊งเขาจะรู้อยู่แล้วครับพอติดคุกครับมันจะมีนามบัตรมันจะมีพวกนายจีบเข้าไปอยู่แล้วครับว่ามาอยู่กับกูไหมอย่างเงี้ยมันก็เลยมาเป็นมือปืนต่อเงี้ยครับแล้วมันก็โตขึ้นทางอารมณ์ของความเป็นมนุษย์ของด้านอาชญากรรมเพิ่มมากขึ้นเงี้ยครับ สวัสดีครับผมพุฒิพงษ์ นาคทองครับ ทำไมถึงอยากเล่าอาชีพมือปืนใช่ไหมครับมันเป็นอาชีพที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะเป็นที่รู้จักสำหรับตัวผมผมก็รู้จักอาชีพนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วครับแล้วก็รู้สึกว่าชีวิตของพวกเขาอะครับมันน่าจะมีอีกมุมหนึ่งที่เราน่าจะได้รู้ว่าชีวิตของเขาอะครับมันต้องเจออะไรบ้างแล้วก็จุดจบของเขาจะเป็นยังไงครับก็ไปรีเสิร์ชข้อมูลมาครับที่เพชรบุรีครับแล้วก็มีพี่ๆที่เขาเป็นอดีตเคยเป็นมือปืนจริงๆก็มาให้ข้อมูลเงี้ยครับพอฟังเรื่องราวแล้วก็รู้สึกว่ามันโอ้โหมันน่ากลัวกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยแบบภาพที่เราเคยเห็นมาตอนเด็กๆแบบเคยดูหนังเงี้ยครับว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับมันแต่ชีวิตจริงมันต่างกว่าเยอะแล้วก็สิ่งที่เขาต้องทำมันเพราะอะไรเงี้ยครับ มือปืนครับมันเริ่มมาจากเพลงเพลงหนึ่งอะครับเพลงในดวงดาวสีน้ำเงินนะครับเพลงนั้นนะต้องย้อนกลับไปตอนที่ทำวัยหนุ่มครับพี่แหลมเขามาทำเพลงเรือนจำสุดท้ายครับเขาก็มาอัดในห้องตัดผมเนี่ยนะฮะอัดเสร็จก็วันนั้นก็ดื่มกันต่อครับแล้วก็พี่แหลมเขาก็เล่นเพลงเนี้ยขึ้นมาครับในดวงดาวสีน้ำเงินตอนนั้นยังไม่มีโปรเจกต์มือปืนเลยผมก็บอกว่าพี่เพลงเนี้ยผมขอนะจองไว้ก่อนผมใช้แน่นอนเงี้ยครับผมเชื่อว่าเดี๋ยวพอเทปนี้ออกไปคนน่าจะได้ฟังเพลงกันแล้วครับมันพูดถึงชีวิตคนแล้วก็มันตรงกับชีวิตมือปืนมากแล้วฟังผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยชอบก็เลยจองไว้แล้วก็ผมก็เลยแบบทำสัญญากับพี่แหลมไว้ว่าพี่โปรเจกต์น่าจะเป็นอะไรเงี้ยแต่ผมเอาเพลงเนี้ยแล้วก็จองพี่แหลมไว้ก่อนครับส่วนพี่อรุณนะครับจริงๆมาก่อนพี่แหลมครับเพราะว่าผมมาเป็นคนชอบพี่อรุณมาตั้งแต่เด็กผมชอบโลกทั้งใบมากครับแล้วก็เคยร่วมงานภาค2กับพี่อรุณแล้วก็รู้สึกว่าแบบยังติดค้างอยู่ครับติดค้างในความรู้สึกผมรู้สึกว่าพี่อรุณแบบผมอยากจะมีหนังสักเรื่องที่จะมีพี่อรุณที่ตอนเด็กๆผมดูโลกทั้งใบแล้วได้อยู่ในหนังของผมเนี่ยครับก็เลยมองพี่อรุณไว้ก่อนครับแต่ยังไม่ได้วาง character ครับแล้วก็เฟยครับผมก็มองว่าเป็นเบอร์มาตีคู่กับพี่แหลมนะครับก็คือผมชอบเฟยว่าดูมีความแบบจริงจังในการทำงานมากแล้วก็เฟยเวลาถ่ายทอดความรู้สึกแบบเกี่ยวกับอารมณ์ power เงี้ยเขาจะมาเต็มที่ครับส่วนสุรอาครับผมรู้สึกว่า สุรอามาตอนเริ่มทำบทแล้วครับมือปืนที่ผมไป research ข้อมูลมามันจะมีหน้าที่ของแต่ละตำแหน่งครับซึ่งก็จะมีเด็กเด็กที่คอยขับรถคอยแบบคล้ายๆว่าเป็นเบ๊ครับที่เลี้ยงไว้เงี้ยก็เลยมองสุรอาไว้ครับอย่างที่บอกไปครับมือปืนนะครับเขาก็เป็นคนคนหนึ่งแล้วเขาก็มีความรู้สึกเหมือนกันไงเขามีความโลภเขามีความโกรธเขามีความหลงแต่เขาก็มีความรักเหมือนกันบางทีแบบเขารักคนคนหนึ่งถึงต่อให้เขารักมากแค่ไหนเขาบางทีเขาต้องทิ้งซึ่งตัวเนี้ยครับผมก็เลยเอามาผูกเป็นตัวละครฟ้าครับตั้งแต่วัยหนุ่มมาผมรู้สึกว่าเบนยังไปได้อีกผมเชื่อว่าเบนอ่ะเล่นให้คนเกลียดได้เบนสามารถเล่นตลบตะแลงด้วย character ที่เขารับเป็นอาชีพเนี่ยครับเพราะว่าอาชีพที่เขาเล่นนะมัน มันต้องมีจิตวิทยาแบบว่าอยู่กับคนนี้เป็นอย่างนี้อยู่กับคนนี้เป็นอย่างเงี้ยซึ่งก็บอกเบนแล้วผมก็รู้สึกว่าเบนต้องทำให้ได้นะซึ่งเบนก็ทำได้เงี้ยตอนแรกเบนก็มีพะวงอยู่บ้างเพราะว่าหน้าฝรั่งเงี้ยครับแล้วก็จะเป็นตำรวจได้ไหมเงี้ยแต่ผมก็ไป research ข้อมูลมาการเป็นตำรวจนะครับแล้วเป็นลูกครึ่งอ่ะเป็นได้แต่พ่อต้องเป็นตำรวจครับ
ใจเย็นๆหน่อยสิครับกำนัน ตำรวจสืบสวนไม่ได้มานั่งเปิดไพ่ยิปซีดูกัน
ผู้กองคงไม่อยากโดนล้างไพ่เหมือนกันใช่ไหม
ถ้ามึงไม่บอกกูเนี่ย มึงรู้ใช่ไหมว่ามึงต้องเจอกับอะไร
ผมเชื่อว่าทั้งตัวผมและตัวทีมงานครับพอเราได้นักแสดงรุ่นใหญ่มาครับไม่ว่าจะเป็นพี่นกเอยหรือพี่อรุณหรืออาวอเงี้ยครับเราจะได้ประสบการณ์การแสดงจากเขาเยอะมากเงี้ยครับคือนักแสดงเจนพี่นกอะครับแกจะทำการบ้านกันมาแกจะไปซ้อมกันเองแล้วพอเข้ามาปุ๊บเราเห็นแววตาปุ๊บโอ้โหมันใช่เลยแทบจะไม่ต้องกำกับอะไรเพิ่มเลยครับก็คือปล่อยแกเลยเงี้ยครับยอมรับว่าเป็นคนซาดิสอย่างหนึ่งพอเราได้เชื้อเพลิงที่ดีมาครับได้พี่อรุณได้พี่นกมาผมก็เลยรู้สึกว่าโอ้โหนั้นซีนเนี้ย เอาให้สุดเลยเงี้ยครับเป็นบุญตาแล้วอยากเห็นนักแสดงแบบรุ่นใหญ่แบบซัดอารมณ์กันแบบจังหนับอะไรเงี้ยก็ปล่อยแต่ผมก็จะบอกว่าพี่ผมขออย่างนี้นะเข้ามาแล้วยิงอย่างนี้อย่างนี้อะไรเงี้ยครับแล้วแกก็ใส่ให้เราอะไรเงี้ยครับเต็มที่เลยครับแล้วก็พอถ่ายไปครับอารมณ์แกก็พุ่งขึ้นมาเรื่อยๆเงี้ยครับ พี่อรุณก็แบบขอเล่นต่อด้วย character ของพี่อรุณที่มีความยียวนนะฮะก็แกก็ปั่นอารมณ์พี่นกต่อเงี้ยครับเราพอปั่นไปปุ๊บพี่นกก็ตอบกลับมาอย่างเงี้ยครับมันก็แบบผมก็เอาครับพี่เอาไปต่อเลยครับมีอะไรใส่มาให้หมดเงี้ยครับต้องให้เครดิตทางนักแสดงหมดเลยครับพอเรามีเชื้อเพลิงที่ดีแล้วนักแสดงเขาโหมขึ้นไปโหมขึ้นไปฮะผมก็แค่มีหน้าที่ว่าเอาพี่เอาไปดันขึ้นได้อีกเงี้ยฮะก็ไปจนผมรู้สึกว่าโอ้โหเนี่ยโอเคแล้วครับ
จะไหวจริงๆเหรอวะพี่ งานนี้ลูกต่อแม่งส่งเราไปตายชัดเลยอะ
งานนี้ใครเป็นคนจ้างมึงวะ
ไม่ว่าจะวัยหนุ่มหรือโฟร์สองครับผมจะถ่ายโลแบบซ้ำๆเงี้ยฮะแต่มือปืนมันเปลี่ยนโลทุกคิวเลยเงี้ยครับแล้วมันก็สนุกมันยากขึ้นมากในการถ่ายทำก็เลยรู้สึกว่าถ้าชอบซีนไหนเป็นพิเศษนะผมมาบอกไม่ได้เพราะมันชอบหมดเลยครับแต่ละซีนกว่ามันจะได้แต่ละคิวมันเหนื่อยกันสายตัวแทบขาดกันหมดเลยครับชอบถึงขนาดแบบยังมันมืออยู่ยังอยากเล่นอะไรมันๆอย่างนี้อยู่แล้วผมก็รู้สึกว่าแบบผมไม่รู้ว่าสิ่งที่ผมคิดกับพี่โจหรือสิ่งที่ผมคิดกับพี่ๆทีมงานจะตอบโจทย์คนดูหรือเปล่าแต่ผมมารู้สึกว่าอยากเอาเคมีของภาค2กับวัยหนุ่มมารวมกันให้มันเป็นความสนุกแล้วก็ยังมีกลิ่นอายความ dark อยู่เงี้ยครับสำหรับตัวผมอะ ผมชอบผมว่ามันสนุกมันมันนะครับมันมันแล้วก็ดราม่าครับสำหรับผมมันอาจจะไม่ได้แตะลึกมากแต่มันมีแน่นอนที่สำคัญก็มาดูนางเอกคนแรกของผม ครับ
อย่างนั้นเรากลับไปอยู่บ้านด้วยกันนะ
สายยังอยากอยู่กับคนอย่างเพชรอีกเหรอ
มึง ยังอยากที่จะอยู่นอกลูกกรงกับลูกกับเมียมึงอยู่ไหม
เราเนี่ยเมื่อตัดสินใจเดินมาในสายงานแบบนี้นะมันเลิกยาก
มือปืน 27 พฤศจิกายนนี้ ทุกโรงภาพยนตร์ครับ